โอ้ไฟ
จุดโทรศัพท์เขา
ได้หมดพี่ ตั้งใจถ่ายมาก ฝึกตัวเองทุกลูก
ตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ย เข้ามาตรงนี้ก็ได้
มีสักที กลัว กลัวแอบ ดูนะดูนะนี่นี่
เดี๋ยวพูดดีค่ะ
เอาให้เห็นเลยนะ
ตั้งใจมาก ตั้งใจถ่ายตั้งใจ
อืม
ใหญ่
ขาวๆเดิน
ไอ้น้ำเสียงดังมากอะพูดเลย
เสียงตัวที่
โอ้ยน้ำมันส่องเท่าไหร่ก็ส่องไม่เห็น
ขอบคุณ
ขอบคุณอะไรล่ะ เขียนด้วยดิเดียว
น้องมันต้องหันหลังให้เราใช่ไหม
อืม
เงาตัวเองต้องไปแนบกระจก
เดี๋ยวจะเอากล้องมันแนบติดกับกระจกมากเลย
มันไอ้นั่นหันหลัง
แต่ว่าตัวใส่นั่นเนี่ย
ไอ้นั่นหันหลังให้เราไอ้น้ำ
น้ำแต่เป็นน้ำ
ฟิวนั่ง